คลิปนี้เขาเอาน้ำมันใส่แล้วก็เอามะเขือยาวมะเขือสีม่วงๆกันหนูใส่ลงไปดูดิ แล้วก็คนให้มันร้อนเสร็จแล้วใส่เมล็ดป๊อปคอร์นลงไป
มันจะม่วงเหรอพี่
อู้ ของเขาเป็นสีม่วงเลยนะ
แล้วเราจะม่วงไหม
นั่นสิ ลองอีกไหม เขาจะด่าอีกไหม
ไม่รู้ ด่าได้แต่อย่าแรงนะ
อย่าแรงนะไม่ต้องบอกสองเท่านะ
เริ่มเลยค่ะ
แล้วรู้ดิ
นี่นะคะ สีม่วง
ครับ
เอาพี่เลย ใส่ดิ
อ้าว กูมันจะไม่กระเด็นใส่พี่หรือเนี่ยเห็นเขาทำอย่างเงี้ย เอา
เอาใส่อีกได้ไหม
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเลย
เฮ้ยมันจะม่วงเยอะเลยนะ สีมันจะม่วงมากเลย
พอไหม พอไหม
เอาใส่ไปเลย
พอก็พอ
เอามนุษย์สักนิดนึง
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ข้าวโพดละ
คนนะคะ
ครับ
เอ๊ะในนั้นมัน
ถึงก็คอมเมนต์มาหลายเลยว่าไฟต้องไม่แรงมาก
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่มันต้องให้นะให้ให้ให้น้ำมันม่วงก่อน
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวข้าวโพดมันจะไม่พองเอ้ยไม่ไม่บาน
มันจะไม่ม่วงแต่เราต้องรอจนมะเขือ
อ๋ออ๋อ ครับ
มันออกน้ำน้ำเป็นสีม่วง แล้วถึงค่อยใส่
อ๋อครับครับ
เริ่มไม่ค่อยจะลงกันแล้ว
ใส่เมล็ดข้าวโพดลงไปเลยนะ
ได้ค่ะ
เอา
มันต้องคนก่อนไหม
คนก่อนก็ได้หน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวปิดฝา
มะเขือมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอะ
ใช่
เริ่มจะเป็นสีแบบยมยำยมยำยำยำ
มันจะนุ่มๆแล้ว
นุ่ม
โอเค
ๆมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มจะมาแล้วเริ่มจะมาแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเร่งไฟอีกนิดนึง แล้วค่อยเบาเนาะ
ใช่ได้
อ่ะ โอเคครับ รอจนกว่ามันจะ
ไม่ เอ้ย
พองตัว
<laughs>
จนกว่าข้าวโพดจะพอปนะครับ เริ่มแล้วครับ
นี่ดูดูหุย
พี่เริ่มแตกแล้วครับเริ่มพอปแล้วครับ
เริ่มจะ
เดี๋ยวมันแตกมากๆเราปิดเลยนะ
ได้ได้ค่ะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยปิดเลยไหมเอาไหม
เอา เอา ลืม เดี๋ยวเปิดมาอีกทีเอาให้เหมือนเขาเลยนะครับ
พองพลุบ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 พรวดเลย
พองเต็มเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Win Win Channel กันด้วยได้เยอะๆเลยนะครับ
ทำไมลิ้นพันนะ นี่มันยังเสียงแตกอยู่เลย
มันไม่กระเด็นแล้วหนูเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างแล้วไงเข้าใจไหม
อ๋อ
นี่อันนี้ของจริงนะครับไม่ใช่ของเล่นม่วงไหม
ไม่อ่ะ
ไม่ม่วง ยังพอปอยู่
ยังป๊อปยังป๊อปอยู่
เออ
มันก็มีสีดำๆมาพี่
ใช่มันไม่ม่วงของแต่ของเขาก็ม่วงนะ
เนาะ
ม่วงกันนี้หน่อย เนี่ย เออแปลกเนาะ อุ้ยเราต้องลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมมันเป็นม่วงได้ยังไงนะครับ
แล้วลองชิมไหม
เอาหนูก็ชิมไปที่หนูพี่ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อพี่ชิมไหม
<laughs> เออปิดไฟปิดไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังแตกอยู่เลยคุณผู้ชมครับ
ยังโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะอยู่เลยแสดงว่าข้าวโพดมันเยอะ
ครับ
โอ
โอ้
้ โอ้ ไม่ชิมมาหนูอ่ะ ไม่ชอบกินมะเขือ ไป ล้างด้วยเด้อ <laughs>
เออ